ใจหลายเด้อ
โดย
จักไงนี่น่ะ
โอ้ใหญ่แล้วกินนมบ่
เอาไง บ่ให้จับปวดตรงนี้อย่างมือเปื้อน
จะเอายัง
อาจจะไปเถอะ
เจอบ่ จ้างคนมาเพิ่มมื้อนี้เนาะ
เอาเปลี่ยนเพิ่นแล้ว
เปลี่ยนเพิ่น
เป็นเพิ่นพอได้หิวปูนให้ อันได้เราเที่ยวขึ้นเที่ยวลงกับบ่ไหวแล้วบ่บุญเราส่งขาดย้อนได้หรอวะ <laughs> เมื่อใดเมียได้สิหายแล้ววะ มุดแม่สร้างภาค โทรหาน้องแตวเมื่อวานเด้ ได้เต็มทุกอย่างนี่แหละพอดีแบ่งกับป้าตุ้ยเลยพูดละครึ่ง มา
บ่มาเพราะว่าอยาก
หวานได้หมักน้ำมุดแล้วนะหมักน้ำมุดนม นี่แม่งก็มันสุกคัก อ๋อเพิ่น ยินข่าวว่ายายเป็นไข้ โทรให้ซื้อยามาให้โหนั่งนอนอยู่เตียงโห อากาศร้อนเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เนาะ กะทักทายสบายดีเด้อสบายดี พ่อแม่พี่น้องปลาลุงเนาะเบอร์สุสุสุคนกะยินดีต้อนรับซ่อง แม่น้องน้ำผิงตาตีบเนาะตอนนี้ ทางสร้างเพิ่น ได้ก่อขึ้น หรือว่าได้ลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมอยสิมีแท้ไปนี่ไปเยี่ยมไปใช้บ่นี่ เยี่ยมไปหน้าบ่ เอ้ย ซื้อของมักทพอมาให้ทพอพี่น้องเอ้ย เงียบแท้ช่างนี่คือบ่ปากบ่เว่ากันแท้นี่ อากาศร้อนเนี่ย ฮะ ช่าง สบายช่างนี่บ่ได้ยินเสียงปาก นี่มักน้ำมุดเด้อมักน้ำมุดเด้อ เนาะ ยาทำแม่ซื้อยาดีไข้เพราะเป็นไข้ อะไรยาย เติมเอ็มร้อยป่ะ <laughs> ตะหยอดตะแยดดิ ถ้าพี่นั่งโฮมพิมพ์เด็ดเดี๋ยวเป็นไข่
ก็สิแก้น้ำผู้ละ
<laughs> เป็นอะไร อาการ บอกหมอมาหมอจะพาไป
เดี๋ยวนี้ การคือเก่ามัน
อาการมันคือเก่า ถามหาได้เนาะ
กามไปได้
ไปใช่เย็นไปอยู่ป่ะ เอ้าบอกแล้วว่าเอาสองชบเราเอาชบหนึ่ง
นะ
มา แกะดูไหมแกะได้ปะ เอาอันเครื่องดื่มให้สร้าง
เย็นลง
เดี๋ยวแกะ
ตื่นนอนมาแล้วเกี่ยวแม่ไปหน้าให้กว่า ว่าไปทานก็ได้
<laughs> รู้แล้วไปนะ โอ้ไวดีว่านี้มันตั้งคนลูกแก้ว มาบื้อนี่ มือนี่สร้างเพนสร้างมาจากที่ เอ็นนี่ของเจ้านี่เอาวิตามินซีนี่กินโดดตัวนี้ เก็บของตะพอออก กินเดี๋ยวนี้คนไข่ลายด้วยนี่ เอาใช่ประมาณมาสามคนค่ะ
เมื่อกี้นี่
จะลองข้ามได้
มันไปติดยังบุญ
ไปเยี่ยมไม่บ่
เออ ชื่อหรือว่าเรากินนั่นบ่ได้ชื่อนุ่มมาฝากเรา <laughs> เออ สบายดีเด้อเนาะ
จ้างไหม เป็นกรรมกรไหม
กรรมกรไหมป่ะ อ่ะเอาน้ำยังน้ำยัง ไปทางมาบุญเพิ่นนะ บุญ
อ่ะ เนื้อเปื่อนนะ
ใจร้ายเด้อ
โดย
ทำไงเนี่ยนะ
โอ้ใหญ่แล้วกินนมบ่
เอาไง บ่ให้จับปวดตรงนี้อย่างมือเปื่อน
จะเอายัง
อาจจะไปเถอะ
เจอบ่ เออ โดยสั่งข้ามเมื่อไหร่ติ
เมื่อไร ไปงานหนักมา
อย่างนั้นน่ะ
ไปงานหนักกันเดี๋ยว
อ่ะถ้าพ่ออ่ะ เบิ้ลซองเลย เฮ้ย ปอนเซอร์ ไว้ดีเนาะ ด่านเฮายังแบบกินน้ำลายเดี๋ยวคือหายใจฝืดใช่ จ้างคนมาเพิ่มมันนี่เนาะ
เปลี่ยนเพราะแล้ว
เปลี่ยนเพิ่น
เป็นเพิ่นพอได้หิวปูนให้ เห็นได้เราเที่ยวขึ้นเที่ยวลงกับบ่ไหวแล้วบ่บุญเราส่งขาดย้อนได้หรอวะ <laughs> เมื่อไรเมียได้สิหายแล้ววะ ใส่ลูกแก้วแล้วนี่เนาะ ใส่ลูก ตั้งลูกกอกลูกแก้วเรียบร้อยเอาพี่น้องเอ้ย
นี่ได้บ่
ยังบ่เลย ไปลงบ่ งะบ่นะ
เจ็บปุ่นไก่ป่ะ เจ็บปุ่นไก่นะผมจะ เอาไปดูพี่จ้ะ เออเดี๋ยวสองพิษนะ
ว่าลอกสิ เห็นว่าเนาะ
เนาะ
แล้วตาลายว่าแบบนั้นบ่ติ
เดี๋ยวมาหลายมือเลย เมาแดดเนาะ
มีบ่แหละนะ ว่าบอนว่าไม่อันตัวเฮาเทคานนี่มันบ่เจ็บอยู่บังสุดนี่ มันปึง นั่นมันก็เรียบร้อยแล้วนี่ ว่าผู้เฒ่าขนาดเฮานี่ยังหายใจแบบจักอะไรอากาศร้อนแบบนี้
ห่อนได้มัน
แม่อากาศร้อนบัดนี้อากาศร้อนว่ะเฮากินแต่น้ำบัดนี้ อิ่มน้ำจังไม่เป็นไรเลยเก็บแบบผู้อืดผู้อมแล้วบัดนี้
เอาไม่เป็นนะว่าที่กินนั่นนี่สิ
ฟังลูกแก้วแล้วจะกินลายเลยบางน้ำมันต์นะยายมันหวาน เก็บไปก่อน ใส่ตู้เย็นไว้
นักกินว่าได้ให้กิน
ฝากของพ่อนี่
วันนี้พอที่กินแกงไหม
เอาหลังกินข้าวดีๆเนาะ
นี่วิตามินซีนี่ยุกละลายนะมีประโยชน์นี่
นู นขึ้นมา ตั้งแต่บ่ห้างบัดนี้ มีแห้งแต่ผมตดไปตะดวด
โอ้ยพอได้กระตด
เห็นเอา
บ่สุภาพเลย <laughs> เนาะ
จังว่ามันกระเพาะนะ ทำตรงค่ำกินนี่เนาะคอยบ่ได้เป็นกระเพาะเราอะ
แม่ง่ายลำไส้บาดรอบ
ลำใส่บาตรเราอะ
ว่าเพิ่นดังไปปราสาทบ่
เป็นหม้อ
เห็นหัวย่างไปแซ่ๆอยู่
นับได้เรียกกู
แม่ยานะแพ้กินแม่ยานะกินแม่ยาดีไข่นะ
เที่ยวขึ้นเมื่อนี่แหละ
ยาดีไข่
อ่ะกำลังไป
อากาศร้อนๆเลยไหม
ตำรวจตำรวจกันไปเนาะ
เขาจบนี่บอก
ให้ญาติพี่น้อง
เราจะไปทุกคนเลยใช่ไหม
โอ้ยเราเรื่องไปแล้วเจ้าหน้าที่ไปสำรวจด้วยไหม
ค่าเดือน
ขาดเราก็บ่ได้เลยเนาะ เอาเพิ่นลังบ่ลายดีแล้วเนาะผู้ลังรวดๆไป พี่น้องเราลาย มันน้ำมุด มันมุดแม่สร้างภาค โทรหาน้องแต๋วเมื่อวานเด้ ได้เต็มทุกอย่างนี่แหละพอดีแบ่งกับป้าตุ้ยเลยพูดละครึ่ง มา
บ่มาเพราะว่าอยาก
หวานได้มังน้ำมุดแล้วนะมังน้ำมุดนม นี่แม่งก็มันสุกคัก
มีหนอนเนาะ
หืม ยังเพราะว่าผลยังบ่ตกห้ามเลย อากาศร้อนเดี๋ยวนี้ไฟกินแบบหนักมาเฮา
กินน้อย
นี่คือมุมเนาะ
อีกผู้หนึงได้ชื่อยังค่ะที่บอกไปกับตู้คำนะเจ้าบ่
สี
บ่ซีบ่ไปตู้คำนะ
สีเนาะ
โอ้เจ้าหันชื่อคำ โอ้มาเบิ่นคำนะอยู่นี่เนาะ
เดี๋ยว
<laughs> สร้างกับคำ
คำนั้นมาคำ
โกงเงินกับคำดิ
จะขอเพื่อนก็ชื่อคำ
คำนั้นผมมาคำนี้มาหมด
แต่คำนั้นมาคูณสองดิ
คูณสามแล้วได้คำอ่ะ พอได้ก็พอก็ชื่อคำ
คูณสามเนาะ
คูณสามเลย
แล้วพี่ถามความจริง เหนื่อย
แล้วพอได้เห็นว่าย่อปูนซอยกันเนาะ ว่าไปสิเพิ่นจ้างเป็นวันบ่
เป็นวัน
วันเท่าไดเพิ่นให้
เดินไป
อ๋อ
ตามหลัง
ปลายวันเฮาเอาตีเศษหนึ่งให้เมียบ่
บ่มี
<laughs> ปลายวันหนึ่งเนี่ยปลายเขาก็ไปซื้อกันน้ำกินเหรอ
เมียอะไรมีเมียบ่เมีย
บ่มีเมียแล้ว
เอ้าบ่ได้มีเมียบ่
เอา
โสดอะ
โอ้โสดอะบ่ขอโทษเด้อสะบ่ฮู้เนาะ
นางเล่นกี่เนี่ยเลิกนี่
จังว่าได้เฮาก็มีแต่ไปบ่ฮู้เรื่องเพิ่น ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันบ่รอดก็ต้องได้จากกัน เป็นเรื่องปกติเนาะบุญเนาะ คนเฮาต้องมีประสบการณ์ถ้าคนบ่มีประสบการณ์หรือว่าคนบ่ เจริญเพิ่นว่า <laughs> บอกสินะคือเฮาก็ ขอ แบบซี่โอ้ยสาบุญเว้าทุกที่บ่ได้ หรือว่าคนมีประสบการณ์เพิ่นเอิ้น มันบ่เจือนคือกระปังอันหยังพะพังเซ่บ่เพิ่นเอิ้นน่ะ พักผ่อนกินน้ำกินในก่อน มาช่วงค่ำๆมื้อนี้ก็สะบุญมาแต่เวียกช่วงบ่ายมื้อนี้ ไอ้แม่ตู้ว่าบ่สำบายได้ซื้อยามาให้เพิ่น
แม่นั่งลง
แต่กินนม
ลง
เมื่อคืนนี้บ่ได้กินบ่ เดี๋ยวเมื่อคืนนี้บ่ได้กินน้ำหมูไม่กินน้ำ
นี่ตั้งอันเทข้ามไม่เนี่ย ได้ว่า
ก่อนนะ
บ่ได้ขึ้นไป
ก็หมองอันนี้ติ
แค่นี้บอกไปดอด
มื้อนี้ก็ต้องได้ก่ออีกเด้เนาะ บ่ได้ก่อบ่โอ้
ปล่อยโลกเลย
ก็พอลูกเพื่อนบ่
อันนั้นแหละบุญ
อืม
พออยู่มาบ่ทันตะกี้พอเพิ่นมาทันบ่ได้ก่ออะไร
ที่ไปไหนโล่งบัดสอบเลย
โอ้
แต่ว่าเพิ่นว่าจะกั้นห้อง เลยก็
ห้องนอกคุณ
เอากันห้องตัวนี้ ถ้าบ่กั้นนี่บ่ก็บ่ได้เนาะ เอาตัวนี้ลงเลย
กั้นห้องให้ห้องนอนบ่
แม่น้องชายไปในห้อง
จัก คือให้ลงเลย
เดี๋ยวไปใส่บงกบอันหมองตูประตูออกเนาะ ตูออกคนครัว ดีเลย เฮามันว่ามัน
ตัวนี้ก็ใช้ผมก็ได้กี่แล้วเพิ่นมาให้ทุบหมอก
เห็นลงตรงเยี่ยม
ของเยี่ยมนะ
ทาง ทบทางทบบ่กล้าบอกสั่งคำหั่นบ่
แม่
เห็นมือตั้งนะอยู่
แม่ บ่เห็นอยู่ข่อย
เออ
โตไปท่านลาแล้วก็ข่าวแล้วก็นึง
มาเพิ่นจับแล้ว
บอกก็บ่เตียงมันว่าบ่ให้ใช้น่ะ
เพิ่นจับแล้วบ่กล้าบอกเพิ่นเราว่าสู้ให้เราอ่ะ
ให้เอาขันไหนกายขึ้นนี่แล้วเอาขันขันใดตู้พาตู้พาขึ้นเลยว่ะ
บอกได้เหรอ มันได้หลาย
หมูบุญมาหรือว่า ออกแล้วว่าบุญกับเฒ่านี่ว่าโอ้ยยากจังได้เราอ่ะ
อืม
หลุดไปออกก็เดียว
โอ้ยบ่ยากแล้ว
เออ
คือแบบนี้เนาะบ่ได้งาม
แต่มันหลายแล้วนะได้ยากอยู่ตามนี้เดียวก็ได้อยู่
ของแนวเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่า เขาจ้างมาหยังนะเฮาก็
บ่หากกอง ก้อนสองนี่ได้
บ่เว้าได้ว่าเขา บ่เสียคุณน่ะ
หากจับเบิดก้อนสองนี่
กะ
ลืม
เอาออกชนะเลยว่ะ
บอนใบ
ตัดขันขันใดพอดีตู้พาตู้พา
แล้วแต่ผู้มักได้นี่เนาะ เรื่องเฮ็ดเฮือนนี่สร้างเพิ่นวิจนะ
บัด โตปัญญาคืนแล้วแล้วหลุด พวกห้องเหมือนเต้นเลย
ตามใจผู้อยู่
เดือนแต่ไม่อยู่ดิบ่มันกำมันน้อย
แม่น
โอ้ตามใจช่างบ่เลย
ตามใจผู้
โอ้ อยากถึง
ห่วยทำใจสร้างน้องบ่อยากใช้ลำกบบ่ได้เนาะสร้างเทคานอย่างเดียวเลยเนาะ ตามใจสร้างเด้เพราะว่าตั้งกบนี่มันเนี่ยยากแล้วตั้งกบใส่ลูกแก้วนี่ ห่วยแล้วว่าตามใจสร้างน้องบ่อยากใช้ลูกแก้วเพิ่นได้แล้ว
แต่บุญ
ฮะ
ใจมันยากกว่านี่น่ะแรงเดียวนี่น่ะ
เออผู้บ่เป็นว่าเจ้าบ่เป็นมันก็เจ้าสิเวียใส่เวียครัว
ไว้ไว้เป็นเฮ็ดนะ
ตั้งนี้ง่ายอยู่มันตั้งเบียงเพื่อที่
เออถ้าเวียดยากหน่อยแล้ว
ตั้งเวียงนะมันสิยากวัดฉาบอีกเวลาเราต้องขีดอันนั้นนั่นอีกได้ขีดร่องมันเป็นเจค่ะ
แม่นั่นก็เรียนยากอยู่
แม่นเวลาเราโบกแล้วเราต้องกรีดอีก กรีดไป
บ่ได้นั่นดอก เบี้ยงบางๆว่ะ
มีน้ำก้อนอยู่บ่นี่
เปื่อยไปแล้ว
เปื่อยบ่ได้
เทน้ำเท
เออ
ดีนะคำเลย
เพราะแล้วฉีเมื่อยนะกอมเลย
สีเมื่อยแล้ว
บ่ได้เรียกกันกับแต่เมื่อถาพื้นมันตัวนี้แห้งแล้ว
เอาอย่างนั้นกิน
มาเทข้าวตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตั้งแก้วตัวนี้คือ
กินเอาเพื่อนนี้ ของที่โอ้แน่ๆว่า
ว่ายัง
ช่างเพิ่นก็สิกินก่อนนะบุญ ไอ้หัวหน้าเพิ่นเนาะ
ผู้กินก็บ่กินผู้เขามักนี่ห่วยขาดบ่ได้เนาะบุญเนาะ
แม่แน่
เออ
อากาศมันร้อน
กูกินไรเนาะ
ผู้กินไร
แน่ว่า ชื่อว่าแต่บ่บุญ
ลำนั่นมันนะกูกินไรมันแห้งแล้ว
อะไรวะ
ตาย ตายแล้วเนาะเว้ย
เพื่อน นี่บ่ได้เพื่อนนี่ช่วยไปแล้ว
เอามาซื้อมาก็ซื้อมาแต่บ่บุญนะเพิ่นบ่กินเพิ่นน่ะ
อืม
คือบ่ผู้กินเนี่ยถึงซื้อเนาะ
แต่มันไปได้หรอบุญเราอะกินน้ำกันนะเนาะบุญ
กินอยู่เจ้าของเฮือนก็บ่อยาก
จะขอเพื่อนมากคือเฮานี่ห่วย เอาละเฮานี่ ขาดน้ำก้อนบ่ได้ บอกยังเหลือลายเนาะ
โอ้ก็บ่เรือได้เนาะก็กลัวพี่
มันจะก่อเฮือนครัวอีกก็บ่เพิ่นว่าก่อเฮือนใหญ่นี่ก็ยังเหลืออยู่
แม่เหลืออยู่
เหลือลายเติบอยู่
ห้องก็สิได้กั้น
กินได้ไหมยาแม่กินแล้ว แม่นอยู่บ่ที่เราซื้อมาถืออยู่บ่
ขอบใจละลาย
ตัวนั้นใช่ไหม ใช่ลงมาไหม
อ้าวตัวขี้มูกย่อย
มืดมือแน่นี่
มากุ้มไก่เลย
ให้นั่นเลย
เอาลงมา
หัวนะ กินกันชุ่มเลย
เป็นยังยาดีไข่บ่
ยาดีไข่
ยาดีไข่แบบเป็นว่างเป็นชุด จัดให้เป็นชุดเลยเนาะ แตงโมได้ตอนนี้เด้อเพิ่นห้าม แตงโม
โม่แล้ววันนี้ก็
เอาขึ้นเท่าไหร่ไหมยาเจ้า
ไปให้ แค่คนแล้ว
แต่ยังแรงนี่โทรมาทักถึงให้บุญเอาวิน
ก็ตัวนี้ขึ้นบัดนี้เนาะก็ตัวนี้ขึ้น ก็แต่เทคานทับอีกบ่นี่ ทับอีกแล้วเนาะ
นี่เขานี่แบบในข้างทำมันก็เป็นจบเลย
ไว้ หาได้เห็ดแบบลำข้นยังได้นี่
หม้อกระป๋าเดียวเลยน้ำลงมันก็แท้
ผู้หัวหน้ากับมือมาเครื่องมือ <laughs> ไป ว่าได้เล่ากันเนาะ งานลายแล้วก็เราก็เจ็บท้อง ในบ้านนี่ไผเชื่อมเด็กอันว่าเป็นบ่จากติดสร้างคำนี่ พอบุญ ในบ้านเฮานี่สร้างเชื่อมเด็กเป็นนี่มีไผแน่จากวันว่าบ่แม่นตรองคำนี่
บ่ค่อยมีปานใด
อ๋อ ว่าอยากซื้ออันเครื่องมาเฮ็ดการศาสตร์อยู่เฮือนน่ะรอถ่าตลองเนาะว่ายังอีกเครื่อง ยันหน้าฝนน่ะ มีสิติดต่อให้เพิ่น มาเชื่อมเฮ็ด การศาสตร์ในเฮือน สั่งคำว่าโอ้เราว่าบ่ต้องถ่าเด้อเราว่า อีกเครื่องเราว่าค่อยบ่ได้ว่างง่ายๆได้เราว่า <laughs> บ่แบบบ่ให้คล้องเลยได้ <laughs> ฮะไปพี่น้องเอ้ยใกล้แล้วบัดนี้ก็ เรียบร้อยเนาะมีแต่ ที่คานนั่นก็ขึ้น สะมีแต่เราถ้าสะโบกเทพื้น มันสิเทพื้นก่อนจังโบกพอ ทั้งตะพอแล้วสิได้เอาเครื่องลงมา เครื่องจากเฮือนครัวลงมาใส่ไว้ฝาเอาไว้เฮือนหลังนี้ก่อน แต่ว่าเพิ่นสิมั่งเฮือนครัวเนาะ มั่งเฮือนครัวต่อกระเทิบออกไปอีกให้พี่น้องเอ้ยเป็น ที่เพิ่น เฮ็ดมา ยายก็บ่สบายเป็นไข้บ่นี่ เจ้าเสียงน้องเอ็มนะ โอ้แม่นบ่
อ๋อไม่ได้หมดนะ
กินข้าวกันยังแม่ตอนเที่ยง
กินใกล้ยังคนกิน
เออ
โอ้ถูกเก่ง
ตอนเย็นเอาบีเอ็มนี่ไปนะ
ไปมันให้ไปหน้าก็จะเศร้ากู ไปหน้าไปโดดว่ะ เมื่อคืนนี่ขับมาแล้วบัด ห้า ได้ไปซักยาที่ไหนนอน
น้องพิงไงไอเอามาคืนนี่ไข่แน่คืนนี่ บิวก็เป็นไข่แล้วพอตู้ไปฮับเอาหากู้โทรมาว่าเป็นไข่ให้มาฮับเอาไข่ขึ้นวะล้วนวะ ไข่ฮ้อน
เนาะ
ประตูไปตั้งแต่เว้นผู้ โทรถามสบายว่าประตูออกไปยังบ่พ่ออยู่หน้าตาทามค่ะ เอาไปฮับน้องบิว แม่นิดน้อยไข่ลายวันนี้ทั้งหั่นเขาไปซื้ออันเครื่องนี่เขาห้ามหมอยพวกแตงโมนี่ห้ามได้ พออากาศร้อนนี่กินแตงโมไปนี่มันสิเฮ็ดให้คนบ่สำบาย
บุญเพ่งมาหาห้องเจ้าโอ้โห
ห้องนะไม่ดู เขาบ่เห็น ยกละลายรถเป็นยังอันนี้นะ
บ่ผิดบ่
พิษยังมันเป็นวิตามินซี บัดแนวบ่ให้กินนะคือกินเอากินเอา แบบแตงโมบ่ให้กินบ่บ่พิษ กิน
กินกินนึงวานนี่ก็
เออ
ตื่นเลย เขาบ่กินมันยันบ่มียา
โอ้เสียบ่แม่นดอกบ่กินบ่มียา อยากกินนะพญาว่าเอาตัวที่
ว่า ไม่อยากก็กินอะไรก็หมู
กินโดดวิตามินนี่น่ะมันบ่พิษพยาธิเพราะมันเป็น
นี่
วิตามินซีบำรุงสายตา
กินนั่นกินอยู่
ตาก็ยอมกินลูกก็เนาะ
หึ
ยอมกินลูกก็เนาะ ว่าเป็น ชื่อก็คือมึงมึงกัน พอได้ชื่อปากชื่อคอ
ยอมกินแล้วอะ
มันกินมื้ออื่นมัน
มากินมื้อน
ชื่อปาก หวยยังตีอยู่
ก็แต่เขือแท้ แต่พ่อได้ชอกันกินนี่ยกรถได้มาจักบ่
บ่
อยากเลยตาข้าวแห้งแน่เนาะ
50 50ได้เลยนี่
ไม่ยัง
เข็มยา50 50สองเข็มเซนเจ้านี่ก็ มวยแล้วบัด
ยาดีก็พ่อว่า
กัยานะยาคือมันมาเขาเป็นแล้วเก้าแล้ว
แทงก้นได้
แทงสองเข็มบ่เล่งมันซักอีก
ใช่เหรอ แดงเลือด
ไปกวดก่อนมีแต่หึมฉีดก้นฉีดก้น ไปกวดก่อนน้ำ
แดง
ท่านผู้ชม
ไปมาทำอยู่
เต็มไปเลยโมกับโมไปแห้งน่ะ
ไปโม
ผมอยู่ไปผมไม่เล่นไปกินมาจะวุ้นกินวุ้นมาแล้ว
ไปโมแล้วก็มา อ๋อสมบัติสมปูนแล้ววันนี้ ต้องมาบุญเนาะหาเคาะอันตามนั่นน้ำแข็ง
ให้รุ่นให้นะ
พอ
เออเรือไปรุ่นให้
<laughs> ไปสิรุนหายแล้วล่ะดิ น้ำมันยังแพงเดี๋ยวดิ หาเคาะขี้ปอกขี้ปูนเคลียร์ขี้ปูนออกบัดนี้ เฮ็ดเสาโชว์ออกข้างนอก มันก็เป็นกระปูดกระเปะเพิ่นก็เคลียร์ออกตามมันก็มันกบเนาะ ขูดออก ทุบกระโปดหลอกก็รุดออกไปแห้งแน่เนาะ <laughs> ชอดพูดเลยได้ ปานนั้นพุ่นบ่ติเฮ้ยให้ลมมากก็คุเลยเนาะ ไปไปลองเอ้ยกะสิ ประมาณนี้ก่อนเด้อเนาะ ยังอันนี้เบี้ยยังอันนี้ ป้าเบี้ยบักนั่งตู้บ่นี่ ไม่ได้เห็นได้นี่ เบี้ยบักนั่งตู้พ่อพี่น้องเอ้ย เขียวคักซับ
บ่พอไหน บอกเลย
ห้องนี้ไม่ใช่แก้วพวกนี้เหรอปลาลงเลย
เอาบ่พอบ่พอลำกองเลย
พอเอา
ยัง
นี่ก็
ไข่มาใส่ทางนี้เลย
บ่พอนะบ่พอก็
พอกองนึง
บ่พอนะ
อ๋อสมุนเรื่องผีกระเทินได้แต่บ้านของเราอะ
นี่เดียวนี่กันห้องนี่ หนึ่งสองสาม
เป็นอย่างเฮ็ดนี่
กองนึงบ่พอเลย
เป็นบ่ได้ใส่มานี่อะว่าบ่
ปืนก็ได้มือนี่นะใส่แล้วก็ได้นี่
มันกลมนึง
มื่นเช้าได้ดอกไปเอา ยากก็
ตัวนี้ใช่ป่ะ
ลายอยู่ดอกมันหักกัน ที่ตัว
ใส่ไปยังตัวนี้นะเขายังสิก่อออกมาพี่อยู่ บ่ใส่นี่
มันก็บ่ใช่ก็บ่ซื้อก็ได้
เอาเขายังสิก่อออกเธอบอกมาพี่พี่มาใส่ออกข้างนอกพี่
วันกองเยี่ยมพึ่งก็ได้
พี่ได้เอามาใส่ข้างนอกพี่ได้ใส่บ่ใส่ไปยังตัวนี้
แต่ไปทำเงินที่
เนาะเอาวุ่นมันบ่แม่นแนวใส่เนาะ
ก็บังก็ แล้วก็บังก็เป็น
โดย
ใช่ไงยะ
พี่เพราะว่าเขายังสิก่อพี่ออกมาพี่มาใส่ทั้งนอกทั้งหัวพี่
ใช่ห้องนี้ห้องนั้น
แม่น
แต่ทั้งหัวทั้งกองเยี่ยมผูกกอง
พ่อบอก ว่าอันยังนี่พ่อว่าคุณเป็นไง
พออยู่ไหน
ยังเจ็ด
สอง
ตรงแค่
พอเบิ่งจะเบิ่งก่อน
กับหักหาก้อนนี่
ใส่ไปก่อน
สองเก็ตหาก้อนอยู่ใน
พอเยอะมันคือนี่คำว่าบ่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ก็หาว่าใช่ทั้งหัวผู
บ่พอกับไปซื้อไม้เพิ่นมีขายอยู่ <laughs> เนาะเพิ่นบ่มีขายยังว่าสิคิดอุก
ห้องนอนเขา
อยากได้เดือนกับหลาวยังว่าสิสูงเนาะ
นี่อย่างนี้
โดย
ใช้ทั้งหัวกับใช้ปุ๊บนี้
เดือนกับเราก็พอหาได้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้
ได้อยู่
จะกั้นเลย
เออ
ดาวจะเดือนดาวเดือน
บ่มันตกกันแล้วบ่
มันก่อน
ยอม
อยู่
ก็ทางนี้มัน
แล้ว
ไปโอเคท่านคลิปนี้เด้อเนาะฮะสบายดีเด้อ
เฮ็ดบุญน้ำหมู่บ่แรงนี่นะ สบายดี
โดยมาเบิ่ง ปรีลงมาเอายาไม้ทำแม่ให้พี่น้องเอ้ยได้มาเบิ่งทั้งสร้างเพิ่นก่อเฮือนเนาะ แต่ว่าเรื่องลูกแก้วให้พี่น้องเอ้ยได้ว่าหยอกหัวนอนกันดิดเด้อเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง หลายๆเนาะสบายดี